หมอธีระวัฒน์กางข้อมูลกระจ่างแล้ววัคซีนป้องกันโอมิครอนได้แค่ไหนหมอธีระวัฒน์เหมจุฑาได้โพสต์ระบุเนื้อหาว่าประสิทธิภาพของวัคซีนไม่ได้นับรวมวัคซีนเชื้อตายในการป้องกันการเกิดอาการของโอมิครอนที่ 25 สัปดาห์หลังฉีด 2 เข็ม สาย PBA1 เท่ากับ 9% สายน้อง BA2 เท่ากับ 13% ที่ 2 สัปดาห์หลังฉีดเข็ม 3 สาย BA1 เท่ากับ 63% สาย BA2 เท่ากับ 70% สาย BA2 ไม่ได้ผันตัวมาจาก BA1 แต่มาจากต้นกำเนิดเดียวกันในประเทศเดนมาร์ก BA2 จะเริ่มแซงหน้าสาย P และยังไม่ทราบข้ออธิบายว่าทำไมถึงแพร่ได้เร็วกว่าทั้งนี้ข้อมูลในโลกความเป็นจริงทางระบาดวิทยาคราวนี้จะมาก่อนข้อสันนิษฐานจากรหัสพันธุกรรมและโครงสร้างตามที่เคยมีโดยที่รหัสพันธุกรรมของส่วนหนามสไปค์ไม่ได้มีการขาดวิ่งแบบ BA1 ซึ่งทำให้ตรวจและระบุการพบ BA1 ได้ง่ายแต่เป็นการที่คาดการณ์ว่าสายย่อยนี้จะคล้ายกับสาย PBA1 ในด้านความรุนแรงแม้จะแพร่ได้เร็วกว่าและถ้าคนที่ติดสายพี่ไปแล้วถ้าเกิดติดสายน้องใหม่น่าจะมีอาการน้อยมากและวัคซีนน่าจะมีประสิทธิภาพคล้ายคลึงกันกล่าวคือติดได้ไม่ดีนักและอาจได้ไม่นานแต่ควรกันอาการหนักได้ดีพอสมควรยกเว้นคนสูงวัยและมีโรคประจำตัวทั้งหลายรวมทั้งโรคอ้วนด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ